ค่ะเคบยับเข้ามาเคเคอิดน้องที่พาไปวิทย์ลูกคลักสักคิดแล้วพี่ไม่มีอุปกรณ์แล้วไหม
ใช่ค่ะ ไม่ผีทิมเครื่องแกงมาเสร็จแล้ว
โอ้มาต้านจริง
อุปกรณ์นั้นผีไม่รู้เพราะว่าน้องกิ๊บบอกผีเองว่าน้องกิ๊บจะเป็นคนจับเอง
ขนาดไหนใจน้องเอาอันนี้ออกถึงวิทย์สักทีก่อนนะ
โอ้เดียวตาเอาแวผีใส่ลูกปลาหม้อเลยนี่พาไปตาผียาแกงส้มเลยนี่
<laughs> โอ้ อยากเก่งส้มเลยนะ
จ่าย
ต้องไปที่ในพื้นที่ของอำเภอควนเนียงค่ะอยู่ที่จังหวัดสงขลานะคุณผู้ชมเขาบอกว่ามีการวิทย์ลูกคลักกันซึ่งเขาบอกว่าเป็นกิจกรรมนะคะวิถีชาวบ้านค่ะวิทย์ลูกคลักสร้างความสามัคคีค่ะ
ค่ะ จ่ายแล้วค่ะไปแลกกันค่ะพี่น้องพาบรรยากาศที่เห็นนี่ที่ไรทุ่งทองพุทธผ้าจือกะดีอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาค่ะมีการจัดกิจกรรมเชื่อมสัมพันธ์มิตรสหายสู้ความสามัคคีของคนในชุมชนโดยกิจกรรมนี้เขาบอกว่าจัดขึ้นแบบคนกันเองไม่มีความเป็นทางการเลยทีนี้อีบอกว่าพี่น้องเพราะว่าน้องกิ๊บมันจบมาจากต่างประเทศคำว่าวิทย์ลูกคลัก
ค่ะ เออนั่นเลย วิทย์ลูกคลักคืออะไร
วิทย์ลูกคลักเขาบอกว่าเป็นภาษาใต้ค่ะพี่น้องไม่ถึงการจับปลาหลังจากการวิทย์น้ำออก
ค่ะ อ๋อ
การวิทย์น้ำภาษาใต้แต่ว่าภาษาไทยกลางก็คือสูบน้ำออกจนเกือบหมดกลายเห็นลูกปลาเดี๋ยวดินแตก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 อยู่เลย
ค่ะ อ่า
จากนั้นก็จะจับปลาในโคลนบางคนเนี่ยจับได้แล้วนำไปขายบางคนจับไปแล้วทำไปเป็นอาหารในครัวเรือนตามวิธีคนบ้านๆท้องถิ่นนี่คือหมุนซะนี่
โอ้นะคะวิทย์ลูกครักโอเคพอจะรู้จักสักคิดเลวนะคะต้องบอกว่าพี่เซฟนะคะเจ้าของร้ายทุ่งทองพุทธผ้านะคะแกเป็นคนเล่าให้ฟังนะพี่ไม่นะ
นั่นแหละ ค่ะ
บอกว่าสืบเนื่องมาเลยน้องกิปเปอร์ตั้งแต่นู้นนะคะน้ำท่วมช่วงปลายปีนู้นค่ะคาดว่าในร้ายมันก็อาจจะมีร่องน้ำนะคะซึ่งทีนี้จังหวะนั้นน่าว่าปลาเข้ามาอยู่มากนะคะซึ่งทีนี้ก็เลยคิดไอเดียคิดเป็นกิจกรรมขึ้นมานะคะเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์นะคะสร้างความสัมพันธ์กันเหล็กกันนะคะเป็นเมื่อนเขาเรียกว่ากุศโลบายยันผีไหม
ค่ะ นั่นแหละ จ่ายค่ะ
ให้ทุกคนนั้นมาพบปะกันนะคะซึ่งก็มีคนในชุมชนและก็คนที่ว่ามาเข้ารวมกิจกรรมเนี้ยมากันตั้งแต่ต่างจังหวัดมั่งนะคะไม่ว่าจะเป็นพัทลุงรวมไปถึงอำเภอจะนะอำเภอนาทวีอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะแต่ละคนนี่มาไม่ใช่มามือเปล่าเล่าเขาหิ้วนมมากันเลยค่ะก่อนที่จะไปวิทย์ลูกคลักก็คือกินนมเหมือนโกน
ปั่นปลื้อคะ อ๋อ นั่นแหละอย่าน่ารักจังถ้าว่าผีไปอันคือวิทย์ไม่วิทย์ไม่รู้แล้วแต่ว่าผีจะพยายามไปกันเพราะว่าเขาพกนมกันไปทุกคน ผีเวลาเขาจับปลาผีก็เอานมใส่ยามเลย
มาต้านมาต้าน เตรียมเลยค่ะ
ทีนี้โดยการเริ่มต้นการวิดลุกคลักค่ะพี่น้องเขาบอกว่าต้องสูบน้ำออกจากโรงน้ำเมื่อน้ำลดระดับลงก็จะต้องช่วยกันจับปลาโดยปลานี่จะอยู่ตามโคลนต้มวิธีการห้าก็คือฟังให้ดีแกผีบอก
ในตำปลือตำปลือ
ก็คือต้องลวงลวงลูบลูบคำคำนั่นแหละตามข้างโรงน้ำในสวนถ้าเกิดเจอว่าหลืนดุกดิกดุกดิกนั่นคือหูแน่นอนกับพี่น้องไม่ใช่เวลาเต้นลูบลูบคำคำมันตะแลดีนะถ้าเกิดว่าเป็นเหียงงั้นเต้นถูกปลาดุกทิ่มทันทีแหละ
ค่ะ <laughs> ไม่จ่ายนะ เออ ค่ะ
แต่ถ้าว่าหลืนๆนั่นคืออย่างสรุปไม่ได้อาจจะเป็นงูก็ได้นะพี่น้องนะ
อาจจะเป็นป่าไร่ก็ได้
ใช่ค่ะอาจเป็นการลุ้นกันสนุกสนานแสดงว่าจับไปก็กรีดไป
ค่ะ
แล้วทางคนจับทางกองเชียร์และง่ายๆว่าก็ไม่ได้จับกันง่ายๆนะแต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถเสื้อปลาค่ะพี่น้อง
ค่ะ เออ
ก็ได้ปลากันมาหลายตัวไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาโชเนื้อปลาไล่เออปลาหม้ออะไรกับปลาลาด
ป่าลาดนี่คือไปเอาในลาดปะนะเนอะ
ไม่ใช่เป็นชื่อพันธุ์ปลาเฮ้เบื่อจังแรง้กับเด็กจบนก
ปะชื่อปลา โอ ซึ่งต้องบอกว่าในช่วยของไฮไลท์นะพี่ไม่นะ ตามธรรมเนียมเลยนี่คือว่าปลาที่จับขึ้นมาได้แล้วนี่ต้องมีการแปรสภาพกันสักนิดนะ
ทำบัตรเบื้อเหลา
แปรสภาพเป็นอาหารเลยค่ะทำเมนูง่ายๆเลยนะคะ อย่างเช่น ปลาย่างปลาต้มค่ะ ต้องบอกเลยว่าแค่เรามีน้ำจิ้มแบบแซ่บๆนะคะ
จ้า
ซึ่งการกินคู่กับปลาสดๆนี่แล้วมันควินแล้วแหละทีเนี้ยเนื้อหวานๆอย่าบอกใครเลยนะคะ อย่าบอกใครแต่ว่ามาบอกในข่าวเร็วนะ
นั่นเลย
เขาบอกว่าเกิดขึ้นโดยความสามัคคีของคนในชุมชนนะคะ เกิดขึ้นมาเนี่ยก็รู้สึกว่าคือปันพลึกก็ต้องมานะพากันมาช่วยกันวิทย์ลูกคลักนะคะ ปลาสุกปุ๊บกินปั๊บให้วับทันทีเลยนะคะ ไม่ทันได้ทำปลือ
ไอ้ได้ให้ปลา
ปลาให้หมดแล้วแมวกิน
ให้ ถ้าว่าผ่าผีไปอันคือว่าไม่ได้ทันได้ปิ้งยางให้ถังสดๆปะนั้นแหละ
ค่ะ ทำเพื่อ
ปีแคบลบเรินเลยแต่เดี๋ยวพี่บอก
อ๋อซาซิมิไหมอ่ะ
ปีผ่ายามไป
อ๋อ
แคบลบเรินเลยพี่น้องเฮ้นี่พอแรงกับเด็กจกหนอจบนกตั้งแต่เดียวได้นะวิสลุกคลักอะ
ค่ะ ไม่รู้ขักไม่รู้ขักอะไรไม่รู้
แต่ถ้าว่าคือเด็กจบนกอาจจะบอกว่าวิสลุกคลักซึ่งอันนี้เด็กภาษากลางอาจจะบอกว่าวิสลุกคลักแต่ว่าถ้าเด็กใต้บ้านเราอันคือวิทลุกคลักค่ะพี่น้อง
เออ อุ้ย สำเนียงสำเนียงนะ
สำเนียงสำเนียง
ค่ะ